อ๋อที่นี่อ่ะเหรอที่จะเจอ PJ PUG ที่นี่อ่ะเจ้าหมี
PJ PUG หน้าตาเป็นไงอ่ะ
มัน
หมาพันธุ์เปล่า
มันหน้าตาเป็นหมาแต่ตัวคล้ายๆหนอนอ่ะเจ้าหมี
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เป็นหมาหนอนเหรอหรือเป็นหมารถไฟ
เป็นคล้ายๆหมารถไฟอ่ะมั้ง PJ PUG อ่ะแต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ มันมีคราบเลือดอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
Oh my god.
เอ้าแล้วใครมากินลาบเลือดอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่าไม่ใช่ลาบเลือดนะน่าจะเป็นลาบก้อยมากกว่านะเจ้าหมี
ลาบก้อยเป็นไงอ่ะอธิบายให้ฉันหน่อยดิ
อ๋อฉันฉันก็ไม่เคยกินน่ะเออแต่ว่านะเขาวงกตที่นี่ มันไม่มีคนเลยเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่แกต้องนิ่งๆไว้นะหมาปักตัวเนี้ยดุมากเลย
นิ่งๆเหรอนี่นิ่งๆนิ่งๆ
เออเออ
นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ
โอ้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 ไปไหนเนี่ยโอ้โหดิ
นิ่งนิ่ง
แน่
นิ่ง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 ก็นิ่งนิ่งไว้ไงนิ่งนิ่ง
ฉันบอกให้นิ่งๆไม่ใช่ให้เต้น
One eternity later.
ใช่ทางนี้แน่เหรอเจ้าหมี
ใช่แน่นอนเนี่ยเห็นไหมมีคราบเลือดด้วยเนี่ย
เออเราจะเจอ PJ PUG แน่เหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเห็นอะไรมาทำทำมองๆตรงนี้แกมาดูสิเนี่ย
เออ
ไหม
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับผมโดนผมโดนไล่ฆ่าครับที่นี่ไม่ปลอดภัยครับ
ผีเหรอ
ยังไม่เชื่อแก
นั่นมันผีหรือเปล่าวะเออ
ข้างในอย่าเข้ามาครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีใครยิงเขาอ่ะฉันไม่ได้ยิงนะฉันแค่เตรียมปืนมาคุยเฉย
เออเดี๋ยวนั่นมันตัวอะไรอ่ะ
นั่นมันอะไรอ่ะ
นั่นมัน
นั่นมัน
นั่นมันไมเคิลไมเยอร์ว้าว ไม่มันปาขวานมาเดี๋ยวเจ้าเจ้าเจ้าหมีเจ้าหมีเจ้าหมีแกก็มีปืนอ่ะจัดการกับมันสิ
ปืนใช้ไม่มีกระสุนน่ะฉันต้องเก็บไว้เอาไว้จำเป็นเท่านั้น
ไม่นะ
ปืนที่มันกระจอกไปไม่ควรใช้ปืน
เออเดี๋ยวนะแต่นี่มันหน้าสิวหน้าขวานนะ นี่
หน้าขวานอะไรมันปาขวานเนี่ยนี่เจ้าหน้าขวานแกแกคิดว่าแกจะสู้ฉันได้ยังไงฮะ
นี่ เฮ้ยเจ้าหมี
มาหา PJ PUG ฉันไม่ได้มาหาแกไปไกลเลยไป
เฮ้ยหรือว่าเจ้าหมีมันจะมาหา PJ PUG เหมือนกัน
เหรอมาหา PJ PUG เหมือนกัน
ดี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 ฉันมีแผน
แผนคืออะไรแผนคืออะไร
เออแต่ว่ากระซิบอย่างนี้มันก็ได้ยินนะดิ
แกไปตรงนู้นก่อนฉันกระซิบกันอยู่ขยับไปหน่อยเออนั่นแหละกระซิบมา
คืออย่างนี้เราหลอกล่อมันให้มันนำทางไหมล่ะแล้วเราก็บอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันค่อยๆคานมา เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
เออ
อะไร
นี่นี่นี่ฉันมีเรื่องจะบอกเออไมเคิลไมเยอร์คือฉันจะบอกว่าฉันรู้นะว่า PJ PUG อะอยู่ที่ไหน แต่ว่านะแกนำทางไปเดี๋ยวฉันจะบอกทางเองโอเคหรือเปล่านั่นไงเห็นมามันอะมาล่า
ใช่
PJ PUG เหมือนกันเพราะว่า
เดี๋ยวก่อน อ๋อเข้าใจแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลย
เฮ้ยเจ้าหมีแผนนี้จะ work ไหมเนี่ยให้มันนำก่อนเนี่ยเฮ้อ
เฮ้ย ให้มันนำก่อนดีอยู่แล้วเข้าใจป่ะถ้าเกิดว่าเจอศัตรูสัตว์ประหลาดก็ให้มันโดนไปคนเดียวเลย
เออก็ดีเนาะ
แล้วเราก็จะได้หนีได้
เย่แผนนี้แหละเราก็จะได้เจอ
อะ
PJ PUG แล้วปะ
ใช่ยี่ยี่ยี
นี่แกบ่อกมันสิบอกมันเลย
นี่ นี่ไม่ค่อยไปเยอะแกแกนำเลยว่าแกเป็นผู้ชายที่กล้าหาญที่สุดในโลก
อ่าใช่ใช่ใช่นั่นแหละแล้วแกก็จะได้เจอ PJ PUG ข้างหน้านั่นน่ะมันอยู่ข้างหน้าโน่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วแกก็เป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวเก่งที่สุดในโลกด้วยนำเลยนำเลย
เออตรงนี้ตรงนี้นั่นน่ะทางนั้นเออทางนั้นแหละ
เออทางไหนเลยทางไหนทางไหนเออนำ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 
เออทางนั้นนั่นแหละโอ้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ว้าว
โอ้นั่นมันขวานทองนี่ใช่ไหม
แล้วก็นั่นมันขวานทองจริงๆด้วยไมเคิลไมเยอร์แกได้เปลี่ยนขวานแล้วดิเห็นมาขวานแกมันเก่าแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ไหนลองดูดิไม่ค่อยไปเยอะแกลองไปหยิบขวานดูหน่อยเร็ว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 
ใช่ใช่ลองหยิบดูเป็นไง
หยิบ ดู
อ๋อ
นั่นไงสมน้ำหน้า
ฉันว่าแล้วมันเป็นกับดักที่นี่มันเต็มไปด้วยกับดักแน่ๆเลยอ่ะ
แกรู้พลังแห่งจีหมดไหม
ทำไมอ่ะ
ว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้ไง
ทำอะไรได้
เนี่ย
โว้ดึงมาได้ด้วยแล้วไม่โดนกับดักอีกต่างหาก
ใช่ ถูกต้องส่วนไอ้เจ้าไมเคิลเมเยอร์ก็แล้วนะโดนทุบตายไปซะ
เออ เออ
แค่นี้ก็ง่ายๆ
แล้วแกจะเอาพกไปด้วยเหรอเนี่ยขวานทองเนี่ย
ถือไปด้วยอะเนี่ยใครมาฉันเฉาะเลยเนี่ยเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยเฉาะเลยเนี่ยจึกจึกเนี่ย
อ๋อ นี่แกเอาขวานลงเดี๋ยวนี้เลยเจ้าหมีไปเร็ว
นี่เดี๋ยวเจอควานเพชรฉันหรอกบอกไว้ก่อนเลยนี่ไง
นี่ไปทางโน้นเร็วเจ้าหมีไปเร็ว
นี่ไง นี่ไง ไปขี้ไปขี้
ไม่ใช่ทางโน้นทางนี้เออ
ไปขี้ไปขี
เอ้
บึนบึนบึนอุ้ยอะไรนั่นน่ะนั่นตัวอะไรอะ
อ บบบบนั่นมัน
ฮะฮะ
พีเจพักนี่ดา
นั่นมัน เอากระดูกไหมฮะมีกระดูกเปล่า
เอาเอาเดี๋ยวแกจับมันเร็วเจ้าหมี
นี่ไงตามมัน
จับมันเร็วมันหนีไปแล้วเร็วๆ
ตามมันนี่ไง นี่ไง
จับมันให้ได้
นี่ไงมันไปไหนแล้วอะมันอยู่ตรงไหน
ของ rare item rare item
ไหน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 
ไปไหนแล้ว
มันอยู่ตรงไหนแล้ว
นั่นไงเอาไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นไงนั่นไงพีเจพักนี่ไง ตามมัน
นั่นไง
มามาแกตามมัน
นั่นไง
นี่ไง
เร็วๆสิเจ้าหมี
นี่ไงมันวิ่งไวมากเลยเนี่ยดูดิเนี่ยตามมัน
นี่แก แกกินน้ำยาเพิ่ม speed ไม่ได้หรอเจ้าหมีเออ
นี่ไง นี่ไง ฮะมันวิ่งที่ไหนน้ำยาเพิ่ม speed นี่แกฉันเป็นตัวละครน่ารักน่ารักธรรมดาไม่ใช่เทียมนะบอกไว้ก่อนเลยนี่ไงนี่ไงตามมัน
อ๋อ อ๋อเจ้าหมี
ตามมันนี่ไงตามมัน
เลิกเล่นก่อนได้ไหมเนี่ยขวานทองของแกเนี่ยฮะ
ตามมันนี่ไง ตามอยู่ไหนฮะไปไหนแน่จริงก็โผล่มาดิโอ้อะไรอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ มีคนนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาง่วงหรือเปล่า
นี่ง่วงบ้าอะไรเรานี่มันเขาวงกตนะไม่ใช่ที่นอน
เอ๊ะขอสะกิดนิดนึง
อ๋ออ๋อ
นี่แน่
อ๋อ
นี่แน่
โอ้
นี่
เอาเดี๋ยวเขายังไม่ตายฮัลโหลสวัสดีครับ
เออเวลานี้ยังจะมาสวัสดีอีกแล้ว
สวัสดี
เออเออเออ
เนี่ยผมเจ็บเจียนตายแล้วแทนที่จะพาไปโรงพยาบาลเนี่ยมาสวัสดีแทนที่ช่วยผมด้วย
เอา เจอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เจอหน้ากันก็ต้องสวัสดีกันดีดีหันหน้ามาคุยกันหน่อยดิลุงนะ
โอ้โอ้ช่วยด้วยโอ้โอ้
เอา เอา เอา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 
นี่แน่นี่ฉันได้ขวานอันใหม่แล้ว
โอ้ โอ้
เอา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 
นี่แน่
ด้วย
เอาเอา
นี่แน่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าบีเจ้าบีเดี๋ยว
นี่แน่ นี่แน่
เอ๊ะ
นี่
โอเค เขาตายแล้วเจ้าบี
ฮะ
นี่แกทำอะไรลงไปเนี่ยขอโทษจริงๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคือผมเป็น
ขอโทษตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วแหละเขาตายแล้ว
เออผมเป็น จี เอ็ม ครับเดี๋ยวผมเสกเอ่อมีใบชุบครับเดี๋ยวเสกให้ใหม่นะครับเออ
เดี๋ยวก่อนใบชุบแกต้องซื้อมาตั้งห้าสิบรูปีนะบอกไว้ก่อนเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปเติมเงินเอาก็ได้ไปต่อเถอะมาโอ้โห
โอ้
นี่มันอะไรเนี่ย
อันอันนี้ตายยังเนี่ย อันนี้ตายยังเนี่ยขอเช็คศพด้วยเช็คศพ
นี่เจ้าหมีหรือว่าจะเป็นฝีมือเจ้าพีเจปักนั่นเนี่ย
เช็คศพสิฮะ พีเจปักทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะโอ้โหดูท่าคนนี้ดิตายได้เอ็กวานมากเลย
<laughs> นี่
ฉีกขา
นี่
นี่เล่นยิมนาสติกยิมนาสติก
นี่คือผู้คนที่มาไล่ล่าพีเจปักเหรอเนี่ย
นี่นี่นี่
ฮ่า
นี่นี่นี่ท่าเท่เปล่าดู ดูนี่
โอ้ย ฉันว่านะแกต้องเลิกเล่นได้แล้วเว้ยฉันไม่อยากเล่นกับแกเลย
นี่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  เป็นสไปเดอร์แมนเลยสไปเดอร์แมนตายอยู่กลางกำแพงไงอะไร
เดี๋ยวนะ ตำรวจก็มาไล่ล่าเหรอเนี่ย ฮะ
ตำรวจตำรวจยังไม่เว้นอีกเหรอเนี่ยเคยเห็นตำรวจเวิร์ม
โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห
ตำรวจเวิร์มตำรวจเวิร์ม
เจ้าหมี ฉันไม่อยากเล่นกับแกแล้วเนี่ย
ถึง
เงอ
ถึงตำรวจเวิร์มเนี่ยเอา
พีเจพักอยู่ไหนฮัลโหลพีเจพัก
พีเจปาร์คอยู่ไหนกินข้าวได้แล้วพีเจปาร์คกินข้าวกัน
เออโอ้โหตรงนี้เต็มเลย
ว้าวนี่คืออาหารพีเจปาร์คใช่ไหมเนี่ยสรุปเนี่ยจะไม่ต้องซื้อข้าวให้มันกินแล้ว
ดีเออ
อะไร
อะไรเนี่ย
ไอ้นั่นมันตัวอะไรอ่ะ
เจออะไรเหรอ
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
เออนี่อะไรอ่ะ
นายเป็นใครฮะ
เออ
อะไรนะ แจ็คโทเซน อะไรนะแจ็คสเปโร่
Jack the Ripper
อะไรนะแจ็คแมคโครเหรอ
นี่
โอ้ไม่เล่นอย่างนี้
เจ้าหมี
แจ็คแมคโครเขาไม่เล่นอย่างนี้เดี๋ยวก่อน
อ๋อ ทำอะไรเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว ทำไรเนี่ยอะไรเนี่ยเร็วแค่นี้มาโกรธอะไรไม่รู้จัก
โอ้ยเอาเอา
อย่าอยู่เลยเจ้าเจ้าสัตว์ประหลาดนี่นะนี่นะ
เอ้า แล้วมันตัวอะไรโผล่มาอีกเนี่ยเฮ้ยนี่
นะ
อะไรอะมีตำรวจอยู่ในนี้ด้วย
ตำรวจ
อ๋ออ๋อ
โดนระเบิดตายเองสมน้ำหน้า
เด้เจ้าหวี
อะ
เรามาหาพีเจพักนะเรามาเล่นกับพวกนี้ได้ไงเนี่ย
เออนั่นน่ะช่วยไปได้ไกลๆได้ไหมฉันจะไปหาดีเจปาร์คนะปะเราไปตามหาดีเจปาร์คดีกว่าปะ
เอาแล้วตำรวจคนนี้เอาไงอ่ะ
ปล่อยไว้งั้นแหละเดี๋ยวเพื่อนไอ้กบเขาเข้ามาลากตัวเก็บไปเองอะไรปะ
เอาไปก่อนนะแจ็คแป๊บโฮ
บ๊ายบายแจ็คดอสัน
หาทางนี้หรือเปล่านะเออ
ทางนี้แหละเชื่อฉันสิ
เจ้าหมีดูนั่นสิ นั่นมันพีเจพักนี่ดาแล้วมันอยู่กับใครอ่ะ
หน้าคุ้นๆนะนั่นน่ะ
เออนั่นมันอะไรอ่ะมันโดนจับป่ะเจ้าหมีก็มันมีปืนด้วย ดูสิ นั่นน่ะ
มันกำลังจะเดินไปแล้วเห็นไหมนั่นน่ะมันกำลังจะเดินหนีไปแล้ว
เออ น่าสงสารจังเลยอ่ะตอนแรกฉันตั้งใจจะมาจับพีเจพักแต่ว่าดูไปดูมามันก็น่ารักเหมือนกันนั้นเนี่ยเจ้าหมี เดี๋ยวนะมันไปไหนแล้วเนี่ย
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดแก
ฮะ
ฉันว่ามันแปลกๆนะเนี่ยดูหน้าพีเจปาร์คดิ
ฉันว่าพวกเราเปลี่ยนใจกันมาจากที่จะล่าฆ่าหัวมันเนี่ย
เนี่ย
เราเอาไปเลี้ยงที่บ้านดีไหม
เออฉันก็อยากเลี้ยงมันที่บ้านนะนี่เจ้าพีเจปาร์คแกให้ฉันปล่อยตัวแกนะแกต้องเป็นเพื่อนกับฉันนะเข้าใจไหม
นี่ มีใครจะเป็นเพื่อนกับแกได้ด้วยเหรอเนี่ยฮะ
ก็ใช่ไงเดี๋ยวฉันหามนุษย์ให้แกกินแล้วกันโอเคไหมฉันจะเลี้ยงแกเข้าใจไหมฮะ
เอาเอาเอา เอา สรุปแกจะปล่อยมันเหรอ
ใช่มันน่าสงสารนะดูหน้ามันดิดูตามันดิหน้าละห้อยเลยเนี่ยดูดิ
เอองั้นก็แล้วแต่แกละกันนะอ่าเราเจอทางออกแล้วเจ้าหมี
อ้า เจอทางออกแล้วยี่ยี่ยี
ฮะพีเจพักออกมาแล้ว
่
ว้าว
เร็วเร็วเร็วพี่เจปากี
อะไรเนี่ยฮะเอา
้
เอ๊ะ
อะ
นั่นมันหยอกหีนี่ดานี่เราต้องเล่นกับมันจริงๆเหรอเนี่ยเจ้าหวีเออ
ไอ้เราต้องรีบกลับบ้านเข้าใจไหมมันคือเกมเข้าใจเปล่า
นี่เมื่อกี้ก็ออกมาจากเขาวงกตอุตส่าห์เจอพีเจพักได้ต้องมาเล่นกับยองฮีอีกอ๋อ
ใช่แล้วก็มีคนหนึ่งออกมาจากเขาวงกตเหมือนกัน
เออ
นั่นไง
ไม่นะมันมาทัวร์พีเจพักแน่เลยเจ้าหมี
แน่เลย
ยองฮีมันเลงไว้แล้วอะ
ถ้ายองฮีหันหลังเกมจะเริ่มแล้วนะเข้าใจไหม
เออเออแต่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 ฉันโอ้มันเลงแล้วนั่นไง
ฮะ มันเลียงไปหาใครนั่นน่ะ
ข้างหลังอะมันเลงไปข้างหลังนั่นไง
มันเลียงไปหาข้างหลังฮะจะบอกนะว่ามันใจ
ยิงแน่เลย
ไอ้
โอ้
เอ้า
โดนไปแล้วหายไปแล้วนั่นไง เราพวกเราจะเหลือไหมเนี่ยเจ้าหมีฉันไม่เล่นด้วยนะฉันจะกลับแล้วเออ
มันหันหลังแล้วมันหันหลังแล้ว
เออเออ
เราอย่าให้มันหันหน้ามานะค่อยๆเดิน
พีเจพักอย่าเดินพีเจพัก
ค่อยๆเดิน พี่พักอย่าเดินพี่พักอย่าเดิน
พีเจพักระวัง
ฮะ ระวัง
โอ้โอ้โดนแล้วพีเจพัก
ไม่ดีเจพักไม่ Oh my god.
ไม
แกอ่ย่าทำดีเจพัก
ไม่
ไม่
ไม
ดี่เจพักของฉันลิ้นห้อยเลยเว้
พีเจพัก บาย ลี ลีลอย
ย ลิ้นห้อยเลยดีเจพักลิ้นห้อยเลยเอ้ยน้อยแน่แกฉันจะรวมร่างกับดีเจพักย่า
รวมร่างเลยฟิวชั่นเจ้าหมี
ย่าแปลงร่างนี่นี่ฮ่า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 
โอ
ไงล่ะนี่เดีย
้อะไรเนี่ย
ฮ่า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 
นี่มัน
ฮ่าดี
นี่มันพีเจหมีนี่นาเออ
ไอ้ใช่คือพี่เจหมีไม่ไงรู้จักเปล่าหมีหมีดุแกยองยี่
โอ้ งอ
แกต้องตายฮ่า
บังอาจมาจัดการพีเจพักเจ้าหมีจัดการมันเลย
ไปเลยฉันจะจัดการแก
ไปเลยไล่กัดมันนั่นแหละกัดขามันเลยเรียบเอาโอ้
อ่ะหมีเห่าหมีเห่ากัดงับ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 เยียบเลยฮ่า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 
เจ้าหมีแกเก่งมากฉันจะให้อาหารแก
เป็นไง
เออ
ขอกินอาหารหน่อยเร็วเร็วขอกินอาหารหน่อยเร็ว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 
เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วทำไมลิ้นลิ้นแลบออกมาเนี่ยฮะ
ไอ้ยิงให้ไงเป็นหมาไงที่เจปักไง
โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่า ว่ายลงน้ำแล้วจึ๊กจึ๊กดอกเด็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 กจุ้ม
นี่ เอา ฉันไม่อยากจะเลี้ยงสัตว์ประหลาดตัวนี้เลยไม่
ย่า สัตว์ประหลาดลอยได้ด้วยนี่แน่ มีอวกาศนี่ มีอวกาศ
ใครก็ได้ช่วยฉันท
มีอวีกาศ